สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะ มื้อนี้เมนู เด็ดค่ะพี่น้อง สุโขค่ะพี่น้อง ต้มปลาแจ่วพร้อมค่ะพี่น้องมื้อนี้สองเมนูเลยอยู่ในเดียวกันค่ะพี่น้อง สุโขก็คือจี่หนังเด้อพี่น้อง เอาเข้าไฟแล้วมันโขมันงูพี่น้องเพิ่นเอิ้นสุโข หนาวค่ะพี่น้องหนาวหนาวทางนี้หนาวแล้วค่ะพี่น้องบ้านสุดใจหนาวแล้วจ้า ได้สองสามวันแล้ว บ้านพี่น้องหนาวอยู่บ่ มีเทิงเม็ดฝนด้วยพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆค่ะพี่น้อง ลงเม็ดปล่อยๆหนาวคักนั่งเฝ้ากองไฟค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องจี่หนัง
เมนูวันนี้
เมนูวันนี้ต้องจี่หนัง
จากจีหนังก็จะเป็นจีข้าวจีนะครับ
เออจี่หนังก็เป็นจี่เข้าพี่น้องบัดนี้มันหนาว ต้มปลาเนียนใส่หวายเด้อพี่น้องใส่มะเขือ
เมนูบ้านนาครับ
เมนูบ้านเฮาเนียนมะเขือ
ใส่หวายพร้อม
ห้าโมง
เข้ากันปะยังเลยพี่น้อง
บางคนก็บ่กินดอกเมี่ยนมะเขือเป็น
อืม
หากแมว
พ่อเพิ่นมากินสิ
มันคือหากแมวนี่มันว่า
อืม
ตายตายหนีหนีหนี
ต้นกล้วยอันนี้ใบกล้วยอันนี้
งามเนี่ยอยู่ในบ้าน
ดอกไม้ จักจั่งใด งามอยู่ที่ที่มาก
ใกล้สิได้ที่แล้วนี่
เป็นหมากว่าผักกาด
สุโขก็ได้
ก็มันสิอันนั้นน่ะมันมันบ่มีอาหารกินเลี้ยงลูกมัน
บ่บ่มันจะเป็นมันจะ
เพราะว่ากกมันย้านอาหารหมด
มันจะเป็นพันธุ์นี้เลย
บ่ กกกล้วยนี่เขาเจ้าสิปลูกให้มันเป็นหมากแล้วเขาเจ้าสิตัดออกแล้วต้นน้อยต้นใหญ่เขาเจ้าสิบ่ให้มันขึ้นเลย เขาเจ้าสิสับออกสับออกจนกว่าสิลูกมันสินั้น ตัดเขาเจ้าจั่งสิปล่อยให้มันขึ้นตัวใหม่
เป็นยังบ่ให้มันหลาย
อืม
บ่ให้มันหลายหน่อ
เออมันบ่เลี้ยงบ่มีเลี้ยงอันหน่วยมันเนาะ
ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้องหนังก็ได้ พี่พี่ตัวนี้ตัวนี้ก็สิได้ที่แล้วตัวนี้ เอาทางท้องลงแล้วแม่บัดนี้ คนรัวๆมาทาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เออคักๆอุ่นค่ะพี่น้องดังไฟกองห้าขึ้นละ จีหนัง จีหนังแล้วก็ต่อไปก็สิได้จีเข้าแล้วพี่น้องหนาวปานนี้ ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังให้ช่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะ ขอให้มีกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สุดใจพากินพาเลาะในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ